เท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ
มา ไม่เคยพอเลย
อ่ะส่งแล้วส่งอีกส่งทุกวันใครพร้อมสั่งก็พร้อมส่ง
ใช่แล้ว
สั่งจริงส่งจริง ไม่มัวนิ่มไม่จกตา
ไม่จกตา
ลูกค้ากลับมาสั่งกันเยอะมาก วันวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า 1,000 บ้าน เมื่อก่อนเนี่ยดีใจ 1,000 บ้านดีใจ เดี๋ยวนี้ค่ะ 2,000 บ้านแล้ว
2,000ไปแล้วค่ะ โอ้โห
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋ามากนะคะ ทานดีแล้วบอกต่อ ทานดีแล้วกลับมารีวิว ทานดีแล้วกลับมาสั่งซ้ำขอบคุณมากขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจเลยพ่อจ๋าแม่จ๋ากาแฟหนูเนี่ยเป็นกาแฟ ลดหุ่น กาแฟสลายไขมัน กาแฟที่จะช่วยเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนหุ่นบำรุงข้อกระดูกสายตาสมอง
กระดูกสายตา บำรุงทั้งตัว
บำรุงทั้งตัว ใครที่อยากได้กาแฟหนู เดี๋ยวหนูปล่อยให้ในไลฟ์นี้
เดี๋ยวปล่อยให้ราคาแบบน่ารักเลย
เอาราคาน่ารักน่ารักไปเลย ถึงแม้ว่าสารสกัดจะขึ้นราคา
ถูกต้องค่ะ
หนูก็จะปล่อยในราคาที่คืนกำไร
แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วย
ให้พ่อพ่อแม่แม่ไม่มีผลข้างเคียงมีโรคประจำตัวทานได้
ถูกต้อง มาพี่ดิวจัดโปรเลย
ห่อใหญ่ๆ หน้าเพจ
450หนึ่งห่อเนี่ย 450
450 วันนี้ หนูปล่อย 1ห่อ 350 บาท พ่อจ๋าแม่จ๋า
แล้ว
F ไปนะพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่ง
F ไปเลยกอไก่หนึ่งมา
แล้วหนูแจกอีกหนึ่งห่อ แล้วหนูแจก S Fiber อีกหนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกสามชิ้นนี้
3 ชิ้นนี้ 350 บาทส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่ม 500 เซตสุดท้าย
เท่านั้น ไม่บวกเพิ่ม
F ให้เร็ว F ให้ทัน F ให้ไว ใครเร็วใครได้ F เลยค่ะกอไก่หนึ่งจ้า
กอไก่หนึ่งค่ะ
พี่เขาไปไหนแล้ว
อยู่ในรถจ้ะ
อ๋อโอเค